โอเค ทักทายหน่อย โอเคไหมโบกมือหน่อยโบกมือทางนี้โบกมือโบกมือโบกมือเอออันนี้ อันนี้มากินอะไรครับกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ เดี๋ยวร้านหญิงไอซ์ ของชอบของเขาแหละ อ่า โอเคขอบคุณครับ
ร้อนนะคะข้างใน ข้างนอกข้างนอกไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
โอ้ ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ ถ้านั่งข้างนอกอะแกเห็นรถแกชอบมองแกจะไม่กินไง
ใช่ไหม
แกชอบมองดูนู่นดูนี่
เหมือนเด็กอยู่นะ
ใช่ครับ นี่ถ้าเห็นไอซ์แกก็มองไอซ์
ไหมจะเล่นบ้านพี่หมอหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่รู้ว่าจะฆ่ากันกลับมาอีกไหมเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเขาร้อง
ใช่หนูก็ลุ้นทุกวันเลยจะเล่นด้วยกัน
เด็กยังว่าแหละเด็กน้อยหยอกกัน อ่า เก่งมาก นี่ ก๋วยเตี๋ยว น้ำตกน้ำตก น้ำตกไหมอันนี้อยากไปเที่ยวน้ำตกไปกินน้ำตก อ่าพอแล้วอาปากอ่า อ่าโอเคเก่งมาก กินเยอะๆได้มีแรง อยู่กับลูก กี่ปีดี100 ปีนะ อยู่กับลูกถึง100 ปีไหม ฮะ ไม่ถึงจะอยู่สักเท่าไหร่ อีก5 ปีนะ อยู่ไปนานๆหน่อยเนาะ อร่อยไหม